สวัสดีค่ะ ก็กลับมาอยู่กับเราอีกแล้วนะคะ Mangmang Me ค่ะ วันนี้พิมพ์มีมังงะมานำเสนอนะคะ ชื่อเรื่องว่าขอให้รักเรานี้ได้มีความสุขนะคะ ปัจจุบันนี้ก็ออกมาแล้วทั้งหมด 3 เล่มนะคะ ในเรื่องนี้ก็จะมีเป็นแบบนิยายด้วยนะคะ เผื่อใครสนใจ เรื่องนี้อยากบอกก่อนเลยว่าพิมพ์อยากรีวิวปกมันมาก เพราะว่ามังงะเรื่องนี้นะคะ ปกจะไม่เหมือนกับเรื่องอื่น คือมันจะมีเหมือนกระดาษสาที่แบบหนาๆหน่อยนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นปกอ่อนนะ มันจะมีความหยาบของเขานะคะ คือไม่เคยเจอมังงะเรื่องไหนที่ปกเป็นแบบนี้มาก่อนเลย ถือว่าแบบเป็นการสร้างความประทับใจให้อย่างมากเลยนะคะ เรื่องนี้เป็นแนว Shoujo นะคะ เน้นเป็นยุคสมัยก่อนของญี่ปุ่น ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ฟังกันค่ะ มาดูกันเล่มที่ 1 ก่อนเลยนะคะ ขอให้รักเรานี้ได้มีความสุข เรื่องนี้เนี่ยนางเอกนะคะ ตระกูลของนางเอกเนี่ยจะมีพลังพิเศษ เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันก่อน เห็นอย่างเงี้ยชีวิตของเขานะคะ เจอเรื่องมาหนักค่อนข้างเยอะเหมือนกัน นี่คือแบบ พระเอกคือหล่อมากทุกคนลายเส้นมันคือดี อันนี้น้องสาวนะคะ เห็นหน้าร้ายๆแบบนี้ก็ตามหน้าเลยค่ะ ร้ายมากในเรื่องนี้นะ เป็นน้องสาวของนางเอก เดี๋ยวเรามาแนะนำก่อนเลยนะคะ นางเอกของเราชื่อว่าไซโมริมิโยะนะคะ ตระกูลไซโมริเนี่ยเป็นตระกูลที่มีพลังพิเศษนะคะ มีชื่อเรียกว่าเนตรอสูร แต่ตัวมิโยะเองเนี่ยก็อายุจะ 19 ปีแล้ว แต่กลับไม่มีพลังที่สืบทอดของตระกูลมาเลยนะคะ ไม่มีวี่แววเลยว่าได้รับพลังนี้ออกมาทำให้พ่อกับแม่นะคะ ไม่ค่อยชอบในตัวมิโยะสักเท่าไหร่ แต่ในขณะเดียวกันน้องสาวเนี่ยพลังกลับตื่นขึ้นมานะคะทำให้เป็นที่ชื่นชอบเป็นที่รักของคนในตระกูลค่ะอันนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องย่อนะคะ ในเรื่องนี้นะคะมิโยะเราจะมีเพื่อนสมัยเด็กอยู่1คนนะคะ ชื่อว่าโคจินะคะ โคจิเนี่ยก็อยู่ในตระกูลทัตสึอิชินะคะ ซึ่งเป็นตระกูลที่มีพลังพิเศษมาหลายชั่วรุ่นแล้วเหมือนกัน ซึ่งก็เป็นคนเดียวที่มิโยะเนี่ยสามารถพูดคุยได้อย่างสบายใจนะคะ แต่ว่าเรื่องมันก็ไม่ได้เป็นไปตามความสุขของมิโยะนะคะ เพราะว่าในเรื่องราวนี้นะคะ เด็กสาวที่อายุ 19 และอยู่ในตระกูลผู้ดีเนี่ยจะต้องเตรียมออกเรือนแต่งงานแล้วนะคะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คือพ่อของมิโยะเลือกให้คายะแต่งงานกับโคจินะคะ เพราะว่าเห็นแก่หน้าตระกูลไง ไม่อยากให้ลูกคนโตที่ไม่มีพลังพิเศษเนี่ยไปแต่งงานกับตระกูลที่เขามีชื่อเสียงเรื่องพลังพิเศษเหมือนกันนะคะ กลัวเสียชื่อตระกูล แล้วก็จะให้ตัวมิโยะนะคะ ไปแต่งงานเข้ากับตระกูลคุโด ซึ่งตระกูลคุโดเนี่ยคือถือว่าดังมากเลยนะ เป็นชนชั้นนำของประเทศนะคะ มีทั้งสมบัติพัสถานและอำนาจทุกอย่าง แต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นชื่อเสียงของตระกูลคุโดก็คือเรื่องเลือดเย็นไร้หัวใจ มิโยะเนี่ยก็เลยเตรียมใจไว้อยู่แล้วนะคะว่าจะต้องไปอยู่ที่นั่น แล้วก็รู้สึกผิดหวังที่ตัวเองไม่สามารถไปแต่งงานกับโคจิเพื่อออกไปอยู่ได้อย่างสบายใจนะคะ อันนี้ก็คือมิโยะเรื่องนี้น่าสงสารมาก เพราะว่าโดนรังแกโดนกระทำทุกอย่างมาตั้งแต่เด็กนะคะ คายะก็เป็นอีกหนึ่งคนนะ ไม่ใช่ว่าเป็นน้องสาวแล้วเขาแบบเรียบร้อยนะ เขาก็รังแกมิโยะมาตลอดนะคะ เพราะเห็นว่ามิโยะเนี่ยคือไม่มีพลังพิเศษแล้วก็ดูถูกต่างๆนานา เพราะว่าพ่อแม่ของมิโยะเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะคือแต่งงานทางการเมืองนะคะ เขาไม่ได้รักกัน และภายหลังนะคะ พ่อของมิโยะเนี่ยก็แต่งงานใหม่ ซึ่งก็มีลูกก็คือคายะ แล้วผู้หญิงที่แต่งงานใหม่เนี่ยจริงๆก็คือเป็นผู้หญิงที่พ่อมิโยะเนี่ยเขารักอยู่แล้วนะคะ ก่อนที่จะแต่งงานทางการเมืองกับแม่ของมิโยะนั่นเอง มิโยะนะคะ ตั้งแต่เด็กก็คือแทบไม่ได้ความรักจากพ่อจากแม่เลย ผู้ที่ได้ความรักเพียงคนเดียวก็คือคายะนะคะ ตั้งแต่เด็กเนี่ยจะเห็นสังเกตเลยว่ามิโยะก็คืออยู่คนเดียวตลอด ต้องทำตัวเหมือนแบบว่าเป็นเหมือนคนใช้ท่านหนึ่งอะแบบก้มหัวเอะอะอะไรก็ต้องพูดว่าขอโทษเพื่อให้แบบเรื่องมันจบๆเรื่องมันผ่านๆไปนะคะ อันนี้ก็คือเป็นภาพของแม่มิโยะนะคะ ซึ่งเราจะยังได้เห็นแค่ข้างหลัง คือผมสวยมากทุกคน อันนี้คือตัวมิโยะเองนะคะ นี่อันนี้ก็คือเป็นท่านคุโดของเรานะคะ อันนี้เป็นฉากที่มิโยะเนี่ยได้แต่งเข้าไปในบ้านเรียบร้อยแล้ว เดิมทีตัวคุโดเองอ่ะก็ไม่ค่อยจะเปิดรับตัวมิโยะเท่าไหร่นะคะ เพราะคิดว่าก็คงเป็นผู้หญิงที่มาเพื่อเอาอำนาจมาเพื่อแบบว่าเห็นแก่ตัวนะคะ เขาเลยทำเย็นชากับมิโยะเนี่ยตั้งแต่ต้น มิโยะก็คือแบบว่าทำตัวเหมือนแบบแม่บ้านนะทุกคน คือเอะอะอะไรก็ก้มหัวเอะอะอะไรก็ขอโทษขอโทษจนคุโดเนี่ยเริ่มรู้สึกแล้วว่าทำไมลูกสาวตระกูลผู้ดีนะคะ ถึงทำตัวเหมือนแม่บ้านเหมือนคนใช้ในบ้านขนาดนี้ มันจะต้องมีความเย่อหยิ่งอะไรบ้างสิ ตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยหรือว่าเขาจะมาแบบทำให้เราตายใจแล้วก็ค่อยมาเปิดเผยร่างจริงทีหลังว่าแบบฉันเป็นคนที่เห็นแก่ตัว ฉันเป็นคนที่เอาแต่ใจนู่นนี่นั่นนะคะ ช่วงแรกคุโดก็จะร้ายกับมิโยะนิดนึงไม่สนใจเย็นชา แต่ตอนหลังได้เห็นมุมของมิโยะมากขึ้นนะคะ ความน่ารักของมิโยะมากขึ้น คือส่งคนไปสืบเลยนะว่าตระกูลเนี้ยทำอะไรกับมิโยะนะคะทำไมมิโยะถึงมีสภาพเป็นแบบนี้ ก็ได้รู้ความจริงว่าจริงๆแล้วตระกูลเนี้ยไม่ได้รักมิโยะเลยนะคะ และต่อมานะคะ ตัวคุโดเองเนี่ยก็มาที่บ้านของมิโยะเลย และพูดเรื่องแผนมั่นหมายที่จะมั่นกับมิโยะนะคะ และจะแต่งงานกันเร็วๆนี้ เพราะว่าตัวคุโดเองอะเริ่มรู้แล้วว่าครอบครัวไม่เคยดีกับมิโยะเลยนะคะ ก็เลยไม่อยากจะปล่อยมิโยะไปนะคะ ได้รับรู้ว่าจริงๆแล้วมิโยะเป็นคนที่มีจิตใจดีขนาดไหนนี่ตอนที่ไปที่บ้านของมิโยะก็คือไปคนเดียวนะพระเอกของเรา นี่ โดยในการที่มาพูดเรื่องมั่นหมายครั้งนี้นะคะ ตัวคุโดเองเนี่ยก็คือมาบอกว่าฉันจะไม่ให้ผลประโยชน์อะไรกับตระกูลของมิโยะนะคะ จะแต่งงานกับมิโยะโดยที่ไม่ให้สินสอดใดๆทั้งสิ้น นอกเสียจากว่าคุณพ่อเนี่ยจะก้มหัวขอโทษมิโยะจากใจจริง ถึงจะให้เงินสินสอดนะคะ ในตอนนี้คือคุโดเห็นคุณค่าในตัวมิโยะมากๆแล้ว แล้วก็เริ่มชอบน้องเราด้วย ทุกคนเรามีอะไรจะบอก คือขากลับอะคายะได้เจอกับคุโด แล้วนางอะเห็นว่าคุโดหล่อเนี่ยเห็นปะนางเขินอายนางเห็นคุโดหล่อ นางก็เลยแบบถามว่าคนนั้นใครสง่าจังทั้งๆที่ตัวเองก็จะแต่งงานกับโคจิแล้วนะตอนหลังก็คือเหมือนแบบว่าตัวนางคายะก็ไปพูดกับคนในครอบครัวว่าให้สลับคู่แต่งงานของคายะกับมิโยะนะคะเพราะว่าตัวคายะลุ่มหลงในรูปลักษณ์ของคุโดมากนะคะพระเอกของเราก็เลยอยากจะย้ายตอนหลังก็มีการมาพูดกับนางเอกด้วยนะมิโยะว่าแบบมาสลับคู่มั่นกันเถอะเพราะว่ายังไงอะมิโยะก็โอเคกับโคจิอยู่แล้วอันนี้นะคะเป็นความแบบใจดีของพระเอกเรานะคะได้ซื้อของขวัญให้มิโยะเป็นชิ้นแรกมิโยะเนี่ยไม่เคยได้ของขวัญอะไรมาก่อนนะคะตอนแรกก็เข้าใจผิดว่าวางไว้ผิดที่หรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้แต่จริงๆก็คือพระเอกอะค่ะซื้อให้นะคะแล้วก็ตอนแรกเนี่ยนางเอกเนี่ยก็ปิดบังมาตลอดว่าไม่กล้าบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่มีพลังพิเศษนะคะแต่ตอนนี้ก็คือเห็นว่าเขาเริ่มเปิดใจกันมากขึ้นนางเอกก็เลยกล้าที่จะบอกพระเอกของเรานะคะซึ่งพระเอกจริงๆเนี่ยก็คือรู้อยู่แล้วแหละว่าไม่มีพลังพิเศษเลยถูกผลักไสออกมาจากบ้านนั้นนะคะนี่ก็คือแบบ ยอมเล่าความจริงให้ฟังก็คือชีวิตนางน่าสงสารมากๆแต่ว่าพระเอกเนี่ยก็คือได้เห็นความอ่อนโยนของมิโยะนะคะก็เลยแบบเริ่มรักเธอมากขึ้นเรื่องนี้น่ารักมากทุกคนดูดิความเขินอ่ะมันน่ารักมาก นะคะอันนี้ก็คือเป็นผู้ช่วยของคุโดนะคะ ชื่อว่าโกโดก็คือโหโกโดคุโดเหมือนกันไปหมดนะคะก็โกโดก็เป็นคนที่คอยแบบความเลี่ยนว่าแบบ หวานอะไรกันขนาดนั้นนะเป็นตัวตลกที่แบบทำให้เนื้อเรื่องก็สนุกขึ้นมาด้วยนะคะนี่ เนื้อเรื่องในส่วนของเล่ม3นะคะอันนี้ก็คือจะเป็นเนื้อเรื่องที่นางเอกของเราหรือว่าน้องมิโยะเนี่ยถูกลักพาตัวไปนะคะถูกพาตัวไป แล้วพระเอกเนี่ยเข้าไปช่วยซึ่งพระเอกเนี่ยก็มีพลังพิเศษอะทุกคนคือมันอลังการงานสร้างมากนะคะเข้าไปช่วยมิโยะเนี่ยคือแบบเป็นฉากที่มิโยะนะคะโดนลักพาตัวแล้วก็โดนแม่เลี้ยงเนี่ยแล้วก็คายะเนี่ยทำร้ายร่างกายนะคะเพื่อให้ยอมเปลี่ยนคู่มั่นยกเลิกการมั่นกับคุโดแล้วให้คุโดเนี่ยมามั่นกับคายะแทนนะคะเนี่ยคือความเอาแต่ใจของคายะทุกคนคือแบบแม้กระทั่งคนเป็นพ่อคนเป็นแม่อะคนเป็นพ่อแท้ๆอะค่ะยังเลือกที่จะมองข้ามแล้วก็ปล่อยให้คายะกับแม่เลี้ยงเนี่ยทำร้ายร่างกายลูกตัวเองนะคะซึ่งตัวมิโยะเองนะคะก็รักในตัวคุโดแล้วก็ไม่อยากจะปล่อยไปนะคะก็ขัดขืนและบอกว่าจะไม่มีทางยกเลิกงานมั่นเด็ดขาดเนี่ยทุกคนคือแบบ คือน้องสู้อ่ะเพื่อให้แบบว่าตัวเองจะได้ไปมีชีวิตที่ดีออกจากตระกูลนี้แล้วนะคะอยากจะสู้สักครั้งนะเพื่อที่จะได้มีความรักที่ตัวเองอยากจะมีพอน้องอ่ะไม่เคยได้อะไรมาก่อนเลยนะคะนี่อันนี้คือตอนที่คุโดมาหามิโยะแล้วนะคะเนี่ยคือแบบใช้พลังเว้ยทุกคนในการจะขัดขวางพระเอกแต่แบบ เห็นปะพระเอกเราคือแบบแกร่งขนาดไหนอะทะลุมาเลยนะคะมาช่วยมิโยะมันเป็นฉากที่แบบ อารมณ์แบบเอาของรักของห่วงของฉันไปฉันมาเอาคืนแล้วนะคะตัวโคจิเองเนี่ยก็แอบรักมิโยะอยู่นะก็เลยให้ความช่วยเหลือกับคุโดนะคะโดยการนำทางไปยังที่มิโยะโดนขังอยู่นั่นเองเนี่ยคือตอนนี้ฉากตอนนี้คือตอนที่มิโยะโดนบีบคอนะทุกคนคือแบบนึกถึงคุโดมากอะแล้วเขาก็โผล่มาพอดีอะ โผล่มาแล้วช่วยทันนะคะก็เห็นสภาพทุกอย่างเลยว่าในครอบครัวนี้ทำอะไรกับมิโยะบ้าง นะคะเนี่ยแล้วก็พากลับไปทุกคน แล้วหลังจากผ่านเหตุการณ์นั้นมานะคะเราจะได้เห็นฉากหล่อๆฉากความสวีทหวานของคุโดแล้วก็ตัวมิโยะเนี่ยมากขึ้นนะคะความเขินอายของมิโยะที่รู้ตัวแล้วว่าตัวเองเนี่ยชอบคุโดมากขนาดไหน นะคะแล้วคุโดเป็นคนที่ใจดีขนาดไหนเนี่ยทุกคนมันน่าเอ็นดูมากนะคะแล้วก็ยังมีฉากที่มิโยะเนี่ยได้เจอกับพี่สาวของคุโดด้วยนะคะซึ่งเป็นคนที่แบบสดใสร่าเริงมากหลังจากนี้นะคะน้องก็จะได้เจอความสุขมากขึ้นแต่ยังไม่รู้นะว่ากี่เล่มจบนะคะแต่ในตอนท้ายมีปริศนาตัวละครเพิ่มมานะคะคือท่านคาไคฮิโตะซึ่งเป็นพระโอรสขององค์จักรพรรดินะคะตอนนี้พระเอกของเราก็ได้ไปเข้าเฝ้าแล้วมีการพูดถึงนางเอกด้วยซึ่งเราก็ต้องมาดูในเล่มต่อกันนะคะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงแล้วตัวของมิโยะเองเนี่ยพลังจะตื่นขึ้นมาหรือเปล่าหรือถ้าตื่นขึ้นมาจะตื่นเมื่อไหร่หรือจริงๆมันตื่นมาแล้วแต่ว่ามิโยะยังไม่รู้ตัวนะคะแต่ในเรื่องนะคะมันจะมีบอกลางๆอยู่แล้วว่าจริงๆอ่ะมิโยะนะคะพลังอ่ะได้ตื่นแล้วแต่ว่ามันไม่ได้ตื่นแบบว่าเป็นช่วงแบบกลางวันหรืออะไรเงี้ยทุกคนมันเป็นช่วงเวลาที่น้องหลับนะคะทำให้น้องเนี่ยไม่รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยมีพลังนั้นอยู่แต่ว่าตัวคุโดอ่ะเริ่มมีความสงสัยแล้วก็คาดเดาว่าน่าจะเป็นพลังของมิโยะนะคะแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยอะไรกันตอนนี้ก็ยังเป็นปริศนาอยู่เดี๋ยวเราอาจจะต้องมาลุ้นในเล่ม4ว่าจะมีการเฉลยปริศนาไหมว่าทำไมพลังของมิโยะถึงไม่ตื่นขึ้นในขณะที่แบบใช้ชีวิตในประจำวันที่ไม่ใช่เวลานอนนะคะแล้วมันมีเหตุผลอะไรยังไงแต่จริงๆอะเท่าที่อ่านดูนะคะพลังของมิโยะอะเยอะกว่าพลังของคายะอีกนะพลังของคายะรู้สึกแบบบางเบามากแค่แบบเห็นเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ตัวมิโยะก็คือเป็นความรู้สึกที่แบบแม้แต่คนรอบข้างก็รู้สึกได้ด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราแนะนำนะคะเป็นแนว Shoujo รักใสๆแต่ก็มีปมมีที่มาที่ไปเป็นในแนวของยุคญี่ปุ่นโบราณนะคะสมัยเก่าใส่ชุดอย่างเงี้ยคือทุกคนมันสวยมากแล้วแบบลายเส้นคือดีมากนะคะก็แนะนำและยังมีปมต่างๆมากมายเนี่ยที่เขาสร้างมาได้น่าสนใจแล้วก็รอการเฉลยนะคะว่าจริงๆเรื่องทั้งหมดจะเป็นยังไงเรื่องนี้ก็น่าสนใจมากๆมีแฟนตาซีเข้ามานิดหน่อยก็ยิ่งทำให้รู้สึกว่ามีกิมมิคอะไรแทรกเข้ามาไม่ได้เป็นความรักแนว Shoujo หวานใสกิ้งอย่างเดียวนะคะมีเรื่องของการต่อสู้แฟนตาซีพลังพิเศษตรงนี้ก็น่าสนใจมากๆถ้ายังไงใครชอบแนวแฟนตาซีเรื่องลึกลับนิดๆนะคะก็เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจด้วยมันไม่ได้หวานขนาดนั้นนะก็อยากแนะนำให้ทุกคนดูกันนะคะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้พิมพ์ด้วยนะคะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อนะยังไงใครสนใจเรื่องไหนนะคะก็ทักเข้ามาบอกได้อยากให้ทำรีวิวเรื่องไหนเดี๋ยวพิมพ์จะมาทำรีวิวให้ดูกันยังไงก็เจอกันครั้งหน้าค่ะบ๊ายบาย